วันนี้จะมาประกวดในเพลงกรรมกรสอนลูก ขอให้ผู้ชมทางบ้านช่วยเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ปล่อยรับจ้างขุดดิน แบกหินเสียจนเจ็บบ่า เพื่อลูกหญิงชายได้กินกุ้งหอยปูปลา เปลี่ยนจากมาม่า ที่เป็นอาหาร ประจำ ลูกจ๋า ศึกษาเราเรียนให้ดี อย่าปล่อยยกพวกต่อยตี หลีกหนีอารมณ์เบื้องต่ำ แม่สั่งแม่สอนแม่วอนลูกเอ๋ยจงจำอย่าไปทะลำท่องจำไว้เป็นตำรา งานหนัก เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา แม่อดลูกกิน ลูกยิ้มแม่สุขอุรา ถึงพ่อจะไม่กลับมา แม่มีปัญญาเลี้ยงดู ไม่ขอยอมแพ้ในความยากจน กัดฟันเลี้ยงลูกสี่คน ไม่สนคำคนยามลูก ตำรับตำราแก้วตาจงตั้งใจดู แม่จะขอสู้ จนกว่า สิ้นลมหายใจ
ครับผมสำหรับ น้องหมีภูนะครับ การร้องก็ ผมชอบนะครับชอบน้ำเสียงที่อ่อนช้อยน่ารักนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับผม สำหรับน้องเบน นะครับน้ำเสียงใสๆน่ารักการควงไม้เนี่ยโอ้โหขอถามญาติกับพี่เป้าหรือเปล่า ครับผมน้ำเสียงลีลาดีนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับน้องเบน ส่วนน้องอ้อมนะครับน้ำเสียงนี่เรียกว่า เสียงหนา แล้วก็หนักแน่น แต่นุ่มนวลครับ <laughs> ชอบมากนะครับยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้ครับผม ครับผมส่วน ลูกเกดนะครับผมชอบน้ำเสียงมากนะครับฟังแล้วก็ คล้อยตามนะครับ บวกกับความงามและความน่ารักนะครับผม ดูแล้วประทับใจมากก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับผม
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ เราคือพลังสร้างอนาคต คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรนตราสามแม่ครัว
ชุมทางเสียงทอง
ตามล่าเสียงทอง ตามล่าเสียงทองกระจองงองงองเมียงเมียงมองมองชุมทางเสียงทองร้องฮู้ คนแรกครับบ้านอยู่ใกล้ๆแค่สมุทรปราการพระประแดงน้ำท่วมไหมจ๊ะหนูหนูชื่อว่าหมีภูค่ะหรือวัฒนาทองศรีอย่าบอกใครนะคะฉายาหนูเนี่ยเพื่อนเรียกว่ายายป๋องค่ะ เขารู้ทั้งประเทศแล้วคุณน้องแม้หนูออกจะสวยเลิศไปเจอตัวจริงหนูได้เลยที่ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเด็กนิเทศนี่โตมาเนี่ยหนูจะเป็นซุปตาให้ดูอ่ะ <laughs> พอรู้จะมาชุมทางนะหนูตื่นมาตั้งแต่ตีสามตื่นมาวิ่งปรากฏหมาไล่ <laughs> เกือบตายวันนี้เลยควักเพลงจูบแล้วลามาประกวดร้องไปแล้วเมื่อตะกี้นี้คะแนนออกไอ้ยังคะหนูรอ นักร้องเบอร์สองอาชีพเรียนหนังสือบ้านอยู่หนองจอกกทม เธอพริ้วมากครับทำได้หลายอย่างทั้งเต้นเล่นกีฬาแต่ที่สร้างชื่อเสียงไปทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลคือการกิน <laughs> น่าโชว์ตรงไหนเธอชื่อว่าวราพรผาพันธ์หรือน้องเบนเพื่อนเรียกว่าอ้ำพัชราภาพก็ดูสภาพดิครับ อนาคตอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสให้มารู้แล้วรู้รอดไปร้องเพลงบนเครื่องบินเหรอน้องเลือกเพลงโรงแรมใจคือเห็นคนเอามาร้องกันเยอะเลยอยากจะร้องมั่งไอเราก็ร้องดีนี่นะกรรมการขาว่าไหมคะ ตาฉันมั่งนักร้องประกวดเบอร์สามสาวนาเด้งลีลาโดดเด่นชอบกินตั๊กแตนทอดอยู่แถวแถวตำบลคลองขุดอำเภอบ้านโพชะเชิงเทราหนูอ้อมเบญจวรรณเรืองสิริฝันมานานแล้วว่าต้องมาชุมทางให้ได้หนูเจียดเวลาหลังเลิกเรียนหมั่นเพียรซ้อมวันละสองชั่วโมงเลือกเพลงสุสานคนช้ำกรรมการคะตัดสินมาเลยค่ะแพ้ชนะบอกมาเลยหนูรับได้ นักร้องเบอร์สี่ใครอ่ะหน้าตาดีดีเสียงกระโดดโดดไม่เหมือนคนมายืนตะโกนหน้าบ้าน เขาคือสาวลูกเกดหรือว่าหนูจักรแหลนแห่งดินแดนปั้นโอ่งราชบุรี เรียนม หก โรงเรียนประสาทศิษย์บ้านเลี้ยงปลา พวกปลาฉลามปลากระเบนเงี้ยโอ้โหแปลกมาก เคยฝันนะครับอยากจะเป็นนักร้อง แต่ตอนนี้ตื่นแล้วก็เลยมาร้องในชุมทาง นี่อยากเป็นครูมากครับ สอนอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องตากแดด เดี๋ยวมันจะดำกว่านี้ เลือกเพลงกรรมกรสอนลูกกะให้กรรมการน้ำตาไหลจะได้เทคะแนนให้หนู
จดหมายฉบับนี้เมื่อพักแล้วพอมาอ่านเนื้อหาสาระข้างในน่าสนใจเพราะว่ามีคุณยายอายุ แปดสิบสี่ ปีหลานนั่นน่ะ
โอ้ยคุณยายมาไม่ได้เขาเอาเด็กเขาเอาเด็ก
รู้แล้ว พูดถึงคุณยายเขาบอกให้หลานเขาส่งจดหมายมาเพราะว่าอายุ
อ๋อ
แปดสิบสี่ ปีหลานเลยบอกว่าขอหนูมาร้องได้ไหมแต่หนูอายุยังไม่ถึงว่าอายุ สิบห้าปีถึง
ร้านอายุเท่าไหร่
หลานผู้หญิงผู้ชาย
หลานอายุ สิบสาม ปี
สิบสามปี
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงโอเคผ่าน
เอ้ยผู้ชายก็ได้
เอาละเดี๋ยว
โอเคน้องเวฟจะได้วิทยุ
ชุมทางเสียงทอง
พร้อมกับเสื้อชุมทางเสียงทองอีกหนึ่งตัวแล้วก็ได้มาร้องเพลงในรายการชุมทางเสียงทองสัปดาห์ต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยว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 
สัปดาห์นี้
สัปดาห์ที่แล้วจำได้เปล่า
อ่าฮะ
จดหมายน้องปลื้ม
น้อง
น้องปลื้มอ่ะ
น้องปลื้มอายุสิบขวบนะฮะ
สิบขวบ
อยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทองในพระราชูปถัมภ์
อืม
อยากมาร้องเพลงลูกทุ่งเพราะชอบเพลงลูกทุ่ง
อ่า
แล้วก็ดีใจเหลือเกินเรามีเด็กผู้ชายมาร่วมรายการ
เอาละ
ไปพบกับน้องปลื้มเลยครับ
เชิญเลยน้องปลื้ม
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำยอดรักไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ไม่นึกเลยว่าพี่แอลมาเกิดใหม่เลยเนี่ย
โอ้โห
นี่นึกว่ายอดรักมากลับมาเกิด
โอ้โหชอบลีลาเหลือเกิน
ดูลีลานะ
ร้องดีจริงๆนะนี่คือเด็กชายณัฐนนท์วงพาที่เรียกว่าน้องปลื้มนะครับ
ครับผม
อายุสิบป
อายุสิบปีนะฮะตอนนี้อยู่กับปู่กับ
ี